สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมอยู่ในบ้านนะครับผมไปดู ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแม่ครับผมว่าเช้านี้แม่ทำอะไรนะครับ มา โอ้โห ตอนนี้แม่กำลังทำกับข้าวนะครับผม มา โมเตียนอะไร มุยตัว โอ้ ทำพริกนะฮะ มา เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะท่านผู้ชม ล้างมือก่อน เช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ ขอล้างมือก่อนเดี๋ยวช่วยแม่ทำงานก่อนนะฮะ ไป เดี๋ยวโม คุยควายยังไง ก่อนนี้ เฮ้ยโมได้ให้ทอดแล้ว เดี๋ยวจี้กว่านี้เดี๋ยวจี้กว่านี้ ไป ใครมาใครมา ใช่ไหม ใครมา ได้ยินแต่ไหมเมื่อกี้โมนาหุยาจี้กวนกูยา ใครมา เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอ้เสียงดังมากเลยใครมาเนี่ย ใครอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้ไม่นึกว่าจะมาเลยนะครับผมโอ้วันนี้ Mesuan บุกมาถึงบ้านเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้มากัน3คนนะท่านผู้ชมไปทักทายหน่อยโอ้วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กินครับ คือเมื่อกี้แม่ทำน้ำพริกให้อยู่นะครับไม่เป็นไรเราจะเอาน้ำพริกนั่นแหละ นะ
อ๋อ ถ่ายคลิป
ไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ได้ มาเที่ยวมาเที่ยวครับทุกคนวันนี้
มาเที่ยว
สวัสดีครับ
เชิญสวัสดีครับผมเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหขับรถอะไรน่ะรุ่นอะไรน่ะ
GPS ครับผม
GP โอ้โหแรงครับผม
ของจิรายุครับ
จิรายุทธ
ท่านจิรายุ
โอเคจิรายุทธไม่มาแล้ววันนี้
มา
โอเคนั่งพักก่อน โอเคท่านผู้ชมผมไม่มีอะไรจะ
มาครับเมื่อกี้จิรายุซื้อของ
ให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปขึ้นมะพร้าวให้ไม่มีสวนดีกว่าเพราะว่ามันร้อนๆอยู่นะโอเค
สวัสดีครับผม
โอเคนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
สวัสดีครับคุณแม่
โอเคโอเค
นั่งพักก่อน มอนที่น้องพี่ เดี๋ยวโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ไปปีนมะพร้าวกันนะไปปีนให้ไม่มีสวนก่อนเพราะว่า แบบมันร้อนมากโอเคเรา ไปหามีดก่อน <laughs> ไปหามีดไป เราจะไปเก็บมะพร้าวนะท่านผู้ชมไป ต้องไม่มีอะไรต้องรับเลยอะเอาน้ำมะพร้าวแล้วกันเนาะ
ได้
โอเค
ชิวๆแล้วครับ
เอาแบบน้ำมะพร้าวสดๆเลยเนาะจากต้นเลยครับผม
โอเค
โอเคท่านผู้ชมผมก็จะเก็บน้ำมะพร้าว หน้าบ้านเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปไกลครับมา3คนเดี๋ยวผมจะเผื่อด้วย สี่ลูก5ลูกนะฮะ ขอปีนก่อน ได้ไหม โอ้โห เอานี้แล้วกันเนาะ ดูนะครับผม อ๋อ เอา5ลูก5ลูกครับผม ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่านะท่านผู้ชมถ้าไม่มีน้ำก็อดนะ ให้น้ำแบบน้ำธรรมชาติน้ำภูเขานะ น่าจะมีน้ำนะท่านผู้ชม อ๋อมีอยู่ครับ น้ำมะพร้าวบนดอยนี่หวานนะท่านผู้ชม ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาชิมดูนะ จะหวานกว่าอะไรนะในเมืองอีก โอ้
มีจอมอ
จันนะฮะ โอ้โห แกะยากจัง โอ้ ท่านผู้ชมลูกนี้ไม่ดีนะครับมันดีแค่4ลูกนะ โอเคเราก็ทิ้งต่อไปเราจะ ไปต้องรับไม่มีสัวกันไป เอาน้ำมะพร้าวไปนะฮะ สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ขึ้นจากต้นจริงๆนะท่านผู้ชมไปเราไปกัน โอเค โห มาแล้วครับผมมาแล้ว น้ำมะพร้าวครับผมสดๆร้อนๆครับผม ลูกละ0 บาทราคาไม่มีนะท่านผู้ชมที่บ้านนี้ไม่มีราคานะโอเค มา
ได้แล้วครับผม
ทำอะไรตามสบายเอาลูกใหญ่ดีกว่าลูกใหญ่
โอ้โห
นี่ แกะเลยแกะเลย
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
เอา
โอ้โห
ครับผม ตามสบายเลยครับผม บ้านนี้ใครมานี่คือ ต้องบอกว่าเหมือนบ้านตัวเองอ่ะไม่ต้องอะไรไม่ต้องซีเรียสอะไรครับผมมวย
โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
โอเคเป็นยังไงบ้างกับที่ทางที่มา ทางเส้นทางเป็นยังไงบ้าง
โอ้ โหดโหดอยู่ครับ
โหดอยู่ ฝุ่นเยอะไหม
ฝุ่นเยอะเยอะแต่ก็สนุกครับผมตื่นเต้นดี ใช่ใช่
มีล้มไหมไม่มีเนาะ
ไม่
ไม่มีโอเค ปลอดภัยดี
ใช่ครับ
เป็นไง
มะพร้าวอร่อยมากเลยครับ
เป็นไงมะพร้าวนี่เหมือนในเมืองไหม
เครื่องอ่ะ
ก็
มะพร้าวเหมือนในเมืองไหมอันนี้น่าจะอร่อยกว่ามั้ง
อร่อย
เพราะว่าแบบสาร
เย็นเย็นกว่า
ใช่ใช่นะครับ ขอลองดื่มน้ำดูครับ
เป็นไง
โอ้โหซ่า
เหมือนเหล้าไหม
ไม่ไม่ไม่แต่อร่อย
หวานหวานไหม
ซ่า เอาหวานหวานลงตัวเลยครับ
วิยา
อร่อยมาก
มะพร้าวตอนนี้เราไปกินที่บางแสนไหม
วันนี้เนี่ยแบบ
บางแสนหลายปีแล้วจำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้กินด้วย
หลายปีแล้วไม่ได้ไปหลายปีแล้วไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่นึกว่าจะมานะ ไม่นึกว่าแบบไม่นึกเลยว่ามีเพื่อนมานะ
ไม่หรอกอืม
โอ้โห
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไว้ด้วย
ตื่นเต้น ใช่
จะมาตอนไหนวันไหน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงครับผมโอ้โหขึ้นมาเผาเมื่อกี้เกือบแบบเกือบร่วงนะเพราะว่าตื่นเต้นมือสั่นอยู่เนี่ย
ของมากครับของมากแต่อันนี้อร่อยมาก
ต้องกินให้หมดถ้าไม่หมดนี่คือไม่ปล่อยให้กลับบ้าน
อันนี้คือเพิ่งขึ้นไปเก็บมาใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้เย็นมากเลยเหมือนแช่ตู้เย็นไว้เลย
โอ้โห
แสดงว่าแถวนี้อากาศเย็นน่าดูนะ
ใช่ใช่กลางคืนนี่แบบ
อืม
กลางคืนนี่แบบต้อง ห่มผ้าห่มนี่แบบต้องสองผืนนะฮะสองผืนสามผืนนู่นเนาะ
แน่ อืม
มีไหม
มาก
เย็นมาก
อร่อยครับ
โอเคท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องจอพดูด้วยนะครับผม อันนี้คือ
อร่อยมากครับ
ช่องอะไรนะ
ไม่
ไม่เม
ส่วน
โอเค ต้องให้เจ้าตัวพูดนะครับ
ครับ
มันจะสับใจหน่อย
ใครดูก็ติดตามเป็นกำลังใจไว้นะครับผม
ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
ไม่ Mesuan ครับผม
พูดแบบ
เนี่ยก็ทำเสียงที่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไม่ Mesuan ครับผม
โอเค
นี่แหละครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ช่องจอพดูด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องไม่ Mesuan ด้วยนะครับผม โอเค
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม โอ้อร่อยมาก
ตามสบายตามสบาย
พอหรอไม่ใช่ชวดเจ้าวิบหรือเป็ดเรชิกาบี เบอร์อะไรกู
ใช่แค่ว่า ถ้ากับคลีย
มานอนเลยจ้าเลย